สวยจังเลย
มีน้ำพุด้วย วันนี้น้องจะมาดูอะไรครับ
ทัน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 
น้ำตกอยู่ไหน
หมู่บ้านจีน
เล็ก มีใจสาว ไปดู
ไปลูกวิน
เจอของเล่น
ลูกวินครับ เขาทำน้ำหนึ่ง โอเคครับ โอเค มาเร็ว มาดูน้ำตกเร็ว ตอนนี้ลูกวินก็อยู่หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับ
มีน้ำตกด้วย
สวยมากเลย ตอนนี้เขาก็มีงานจัด มีการจัดงานน่าจะศาสตร์จีนนะครับ โอ้โห มีหอชมวิวด้วย ว้าว Amazing มาก เดี๋ยวเราจะไปดูมังกรตัวใหญ่กันครับผม
ไหนมังกรตัวใหญ่อยู่ตรงไหนชี้ให้ดูหน่อยครับ
ว้าว
เอ้ยอ่า
มีน้ำตกอีกอันอยู่ข้างในนะครับ
อ่า
ไปเลย
เ
ไปเราไปดูกัน ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี เออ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 
นี่น้องมานี่ครับ น้องมาดูเขาทำท่ายังไงน้องทำ
ไม่เอาน้องดู
นี่ทำซิทำท่าไง ทำนี่เหรอ นี่มีท่าไหนอีก เอ๊ะก็เอ๊ะก็ ต้องมาของป่าเนาะ พี่โยต้องไป
โอ้ยดีนะด้วยไป
เข้าไปข้างในได้ไหม
ใช่ โอ้ องค์เทพต่างๆนะครับ โอ้โห สวยมากเลย ดูสิครับ ว้าว ดวินสวยไหมครับ ไหน
น้องอันนี้เป็นปีของแบบนี้ ไม่มีตังค์ไม่จ่ายเหรอ ครับหยอดลงไปในนี้ลูกหยอดอันนี้ปีของหมานี้นะ ได้ไหมครับ อันนี้ของเดดีปีนี้ของเดดี
โอ
โอ้ยหมาย
้ ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะโรง ปีมะเสง ว้าว ปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีวอก ว้าว ปีละกา เหรอครับ
นี่ไงมัน
ปีจอ
ถึงแล้วครับ
ดู
ถึงแล้วครับของดวิน
ปีหมู
ของดวินปีกุล
ปีกุล
อ่ะครับมา มาหยอดได้หยอดของดวินปีกุลนะ อยู่
ว้าว เก่งมากครับ ว้าว เต็มไปหมดเลย โอ้ตอนนี้ดวินก็มาให้อาหารปลานะครับ โอ้ยปลาเยอะเลย เดี๋ยวดูซิมีปลาอะไรบ้าง โอ้ โอ้ มาเต็มเลย
เนี่ย
ลูวินปลาอะไรครับ
ให้ไปขี่บ้างไหม ไปขี่
ปลาหมอ
จ้ะ ใช่เหรอปลาคราฟ
ปลาครับ
ใช่ ปลาเยอะเลยครับปลากำลังมาหาลูกวินโอ้โหดูดิดูดิเต็มแล้วครับ มันคิดว่ามีอาหารแน่ๆเลยเห็นไหมครับ
อุ้ยปลาหมอไปชนกัน
โอ้โห
พ่อมาพูดแน่ๆกันเลย
ใช่ดูมันว่ายสินะมันเป็นฝูงๆเลย
โอ้
โอ้โห
มันว่ายแม่มันว่ายมันว่ายจริงฉันเลย
ไหนอะไรนะครับ
ตามมันก่อน
ไหน
หัว
โอ้โห
หัวมังกร
ไปเถอะเราไปเข้าในมังกรกันเถอะลูกวิน
ไปจับขากันเธอไปจับแม่ดีกว่า
นี่นี่ไปดูปลาตามร่องน้ำนี่
ไหน
นี่นี่นี่ทางนี้นี่
น้องวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ระวังล่วงน้ำนะครับ
เอาดู
นี่ไง ว้าว
มีสะพานด้วยเฮ้ยสวยจัง
โอ้ยปลาครับ
มาครับเด็ก
นี่นี่นี่ลูกวินนี่ เห็นปะ
นู้น
นะครับ
มาทางนู้น
มามาทางนี้นี่เดินมาทางนี้
เดินมาครับเดินตามทางนะ ระวังหล่นลงไปนะคะ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดินช้าๆ ดูมันว่ายสินะมาหาแล้วนะ
ดูเดินตามไปเลย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีข้างหน้าอีกครับมีข้างหน้า
อุ้ยมีลูกปลาด้วยนี่
เนี่ยเห็นหัวมังกรไหม
อุ้ยเห็นแล้วครับ
ฮะ
อ๋อเข้าบ่ายสามโมงตรงเข้าไปใกล้ อยู่ใต้สะพานนี้ไหมครับ โอ้เต็มเลย
อุ้ย
อุ้ยปลาอะไรอ่ะปลาทับทิมเหรอ มันมีแต่ปลาคาร์ฟ
มามาหาลูกหน่อย
นี่ไงครับใต้สะ
ว้าวใหญ่มาก อุ้ยเดวินกำลัง ดูปลาอยู่หลังองค์เทพนะครับ ระวังตกน้ำนะครับ วิน กรด้วยนี่ ตรงนี้ขี่มังกร ว้าว นี่เจ้าแม่กวนอิมมะเนี่ย โอ้โห
มา
ระวังตกนะลูกมาทางนี้ครับ
ว้าว
เดี๋ยวแม่ถือให้
ลูกวินจะตีเหรอครับ
หนึ่งสอง
เย้ขอให้ลูกวินดังเปี้ยงป้าง โอเค
เอ๊ะตุ้มดังแล้ว โอเคพอแล้วครับหนักจังเลย
ลูกวินจะกลับแล้วนะครับลูกวินเริ่มง่วงนอนแล้ว
บิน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 
ท่าเดินอะไรครับเนี่ย เพนกวินเหรอ
เอ้า
เอาเขาปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
ไปดูข้างใน
ว้าว เดวินดูน้ำพุ หมู่บ้านมังกรสวรรค์
เย
สวัสดี้ครับ บ๊ายบายครับ
โย
ไป